ครับสวัสดีครับอันนี้ก็มาอีกแล้วครับตกอีกแล้วครับ อันนี้เป็นเพราะ ปีนต้นไม้ครับขาดีเลยครับตอนนี้ ได้เรื่องครับวันนี้ โอ้โหสุดยอดมากครับ ขาเลยครับตอนนี้ โอ้ โอ้โห หกใบครับ นอนๆ อาจารย์ลงไงครับนี่คนเดียวด้วยวันนี้มาคนเดียวด้วยครับงานเข้าเลย โอ้โหกิ่งรับเหมาะมากเลยครับ โอ้โห เข้ามาได้ไงวะเนี่ย นี่ครับกองเจอกองครับ เหมาะเลย ห่างหายไปนานครับคลิป มาเลยครับทันควัน เดี๋ยวสักครู่ครับ นี่ครับ ผลงานปวกอยู่กลางนาครับเรียบร้อยเลย ก็คลิปนี้ไว้เท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวกู้โดรนก่อนครับ เดี๋ยวดูว่าเป็นอะไรบ้างครับแต่ที่แน่ๆหกใบไปแล้ว ก็ ฝากติดตามด้วยครับ ก็คลิปนี้ไว้เท่านี้ครับสวัสดีครับผม